มาค่ะ มาทำน้ำยาป่าปลากระป๋องทานกัน ทำง่ายแต่อร่อยมาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังหิว เพราะใช้เวลาแค่ 10 นาทีก็ได้หม่ำแล้วค่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม ปะ งั้นไปดูวิธีการทำกันเลย วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเท่านี้นะคะ ขั้นตอนแรกตำพริกแกงกันก่อน วันนี้เราจะใช้พริกแห้งค่ะ ความเผ็ดขึ้นอยู่กับความชอบเลย ถ้าอยากให้ตำง่ายๆ นำไปแช่น้ำก่อน ทีนี้ก็ตามด้วยกระชาย แล้วก็หัวหอมแดงค่ะ ใช้เป็นหอมแขกก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะตำไปเรื่อยๆ จนกว่าพริกแกงของเราจะเข้ากันดี ได้ประมาณนี้แม่ฝนโอเคละ ตักพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้จะตั้งกระทะหรือตั้งหม้อก็ได้ ใส่น้ำลงไปนะคะ ปริมาณประมาณ 700 ml แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป โคเลให้เข้ากัน พอน้ำเดือดใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใช้น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ สะดวกดี ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ปรุงรสความนัวด้วยผงนัวนิดหน่อย ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พอน้ำเดือดใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลย แม่ฝนใช้ที่ 1 กระป๋อง แต่ถ้าใครชอบข้นๆ จะใส่มากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะทุกคนจ๋า กลิ่นหอมอร่อยมากๆ ถ้ายังไม่เชื่อต้องไปลองทำแล้วล่ะ